อัปเดตความคืบหน้าโครงการ EEC โดยเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เตรียมพร้อมจุดระเบิดเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเงินลงทุนกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท พร้อมลุยพัฒนา ที โอ ดี High Speed เชื่อม สาม สนามบิน รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับนายจุฬาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ได้มีการเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้เห็นการลงทุนในพื้นที่ EEC มีความคึกคักมากขึ้น เนื่องจากเป็นปีที่ออกดอกจากการลงทุน หลังจากที่ได้มีการหว่านเมล็ดพันธุ์มาระยะหนึ่งแล้ว และจะเป็นพลังที่สำคัญในการระเบิดเศรษฐกิจที่จะมีการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของ EEC ที่ได้มีการตั้งไว้ ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าการขับเคลื่อนการลงทุนทางเศรษฐกิจ นับจากปีหน้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งจะสามารถแบ่งการลงทุนของนักลงทุนที่ติดต่อเข้ามาในโครงการ EEC โดยตรง ซึ่งมีการรอลงทุนแล้วกว่า ยี่สิบ ราย ในวงเงินรวมประมาณ สองแสนล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม บี ซี จี หรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวซึ่งเป็นไปตามทิศทางของโลก เช่น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าสะอาด Data Center โรงงานรีไซเคิล แบตเตอรี่ อี วี ซึ่งเฉลี่ยลงทุนแต่ละโรงงานประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านบาท และนอกจากนี้นะครับ ยังมีเงินลงทุนจากโครงสร้างพื้นฐาน วงเงินประมาณ สองแสนล้านบาท เช่น โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน สุวรรณภูมิ ดอนเมือง อู่ตะเภาซึ่งหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ข้อสรุปกับบริษัทเอเชียเอราวัณ ซึ่งเป็นผู้ได้รับสัมปทานในการแก้ไขสัญญา ซึ่งเป็นข้อสรุปที่รัฐไม่เสียผลประโยชน์และเอกชนไม่ได้ประโยชน์เกินควร โดยเอกชนตกลงวางหลักประกันหรือว่าแบงก์การันตีเต็มจำนวนค่าก่อสร้าง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ถ้าขั้นตอนทุกอย่างจบลง คาดว่าจะสามารถลงนามในสัญญาร่วมกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสามารถเริ่มก่อสร้างได้ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุฬายังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขสรุปจบและเสนอคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติตามขั้นตอน ประเด็นต่อไปเราจะมีการให้เอกชนเริ่มก่อสร้างให้เร็วที่สุด เพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นเร็วที่สุด เพราะมันเชื่อมกับเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันให้สมบูรณ์ในส่วนของความคืบหน้าของโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกนะครับ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด โดยโครงการนี้รับผิดชอบโดยกองทัพเรือ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการและบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่น ซึ่งจะมีการเริ่มโครงการก่อสร้างเทอร์มินอลใหม่ที่สนามบินอู่ตะเภา นายจุฬายังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าที่ อี อี ซี มองว่านับจากนี้จะมีเม็ดเงินการลงทุนสะพัดมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนั้น เราประเมินจากมูลค่าการลงทุนในส่วนของนักลงทุนภาคอุตสาหกรรมเบื้องต้น สองแสนล้านบาท จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สาม รอบ หรือประมาณ หกแสนล้านบาท รวมกับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาท คาดว่าจะหมุนอีก สาม รอบ หกแสนล้านบาท เช่น การจ้างงาน การก่อสร้าง การลงทุนต่างๆทำให้เชื่อว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งจะเป็นตัวจุดระเบิดให้กับเศรษฐกิจไทย และนอกจากนี้นะครับ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ทางนายจุฬาสุขมานพได้มีการนำสื่อมวลชนลงพื้นที่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกในจังหวัดระยองและชลบุรี เพื่อเยี่ยมชมและติดตามการดำเนินงานโครงการสำคัญในพื้นที่ อี อี ซี เช่น โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ซึ่งมีแนวทางการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งหรือว่า ที โอ ดี และติดตามความก้าวหน้าของการพัฒนาสนามบินอุตภเปาและเมืองการบินภาคตะวันออก ทั้งนี้นะครับสำหรับการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน ซึ่งจะประกอบด้วย เก้า สถานี จะมีการดำเนินการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีระบบขนส่งมวลชนหรือ ที โอ ดี ที่จะสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพื้นที่ชุมชนและสังคม โดยทาง อี อี ซี ได้มีการดำเนินการจัดทำแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณรอบสถานี เขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพื่อรองรับจำนวน สอง สถานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้แก่การพัฒนา ที โอ ดี บริเวณสถานีฉะเชิงเทราในพื้นที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ และรวมถึงการพัฒนา ที โอ ดี สถานีพัทยาในพื้นที่ สองร้อยแปดสิบ ไร่ ซึ่งสำหรับแนวคิดในการพัฒนา ที โอ ดี สถานีพัทยานะครับ จะมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยย่านพาณิชยกรรมใหม่ และรวมถึงศูนย์การประชุมและแสดงสินค้าเป็นต้น ทั้งนี้นะครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ในพื้นที่ สาม จังหวัด ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา ถือเป็นเครื่องจักรที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และตั้งเป้าที่จะดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากทั่วโลก เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจของไทยให้พุ่งไปข้างหน้า และยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย เพื่อให้ประเทศไทยนั้นหลุดพ้นจากประเทศที่มีกับดักรายได้ปานกลาง มุ่งสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้สูง และรวมถึงเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วต่อไปในอนาคต ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ